ที่จะให้ดูว่าผืนนี้เนี่ยมันเป็นอีกยุคหนึ่งที่พี่
ยุคหนึ่ง อุ๊ย อยู่ใน
อ๋
คิดว่า
ถุง โอ้
อ
อ๋อ
อยู่ในถุงไม่ต้องพิเศษ
ซึ่งพี่บอกว่ามันมันเป็นโครงสร้างของตีนจกในยุคก่อนหน้าที่จะมีการใช้
อ๋อ
ที่จะเป็น
เส้นใย
แบบนี้ อย่างเงี้ยเห
แบบนี้
แบบนี้นะคะซึ่งยุคนั้นก็จะเป็นไหมละ
รอคะ? ปะโถ
อา
ใช่แล้วแล้วมันไม่ใช่มีแค่ผืนนี้ผืนเดียวเนาะที่ที่ลักษณะ
โอ้โ
โอ้โ
โครงสร้างเ
ฮ
ฮอันนี้
พราะฉะนั้นเนี่ย
กี่ปีคะ?
ดูสภาพ
อันนี้น่าจะสี่สี่เช่นคนประมาณสอง
สี่
สี่
ร้อย
สองร้อย
จึ้นคน
ปี
ปี
สองร้อยปี
โอ้โ
โอ้โ
อ่า
ฮ
ฮ
เพราะฉะนั้นสังเกตว่ามันจะมีช่องว่างมีสเปซมันไม่ได้
ลายมันจะมีช่องไฟ
อ๋อจะมีช่อง
แน่นอ่าอย่างสังเกตนะว่าว่ายุคนี้เนี่ยยุคนี้ก็เหมือนกันก็คือว่าจะเป็น
คมชัด อา
กว้างหน่อยห่าง
อ้วนๆเอ่อ
ๆ อย่างเงี้ยเหรอคะ
อา
ห่างๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สรุปไม่ได้ว่ามันจะต้องแน่นต้องอะไรอย่างนี้เพราะว่าจริงๆ
อ๋อ อืม
ที่เขาทอห่างมันก็มีแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแฟชั่นในยุคยุค
ยุคหนึ่ง
ยุคหนึ่งที่คนนิยมแน่นๆลายแน่นๆและโคมแบบเป็นโคมแป๊บเขาเรียกว่าโคมแป๊บอันนี้เบา
อืม ค่ะ ต้องเริ่มค่ะ
ต้องเออ
ต้องเบาต้องเบาที่
ต้องเบาๆ
อันนี้เบานิดนึงอันนี้เนี่ยพี่พี่ได้มาถือว่าเป็นเป็นชิ้นครูเลยนะเพราะ
ฉันไม่ไม่กล้าจับ อ
โอ้โฮ
ว่า
ืม
ตอนเข้าไปอยู่แม่แจ่มอะสิ้นรุ่นนี้เขาบอกว่าออกไปอยู่ข้างนอกหมดแล้วก็คือ
อ๋
อ๋อ
ขาย
อ
ขายออกมาข้างนอก
ขายออกไปข้างนอกหมดแล้ว
โอ้โฮ
อื
เราก็จะเหลือชิ้นที่แบบว่าเป็นเยินๆอย่างเงี้ยแต่พี่คิดว่า
ม อันนี้อันนี้พี่พี่นุชไม่ ไม่เย็บแล้วเนาะ คือทิ้งให้เป็นแบบ
ก็ก็ทิ้งแบบนี้เลยแต่
แบบเดิมไปเลยนะ
เป็นดั้งเดิม
ว่าค่ะ แล้วก็เอาไว้เพื่อการศึกษาจริงๆเพราะว่ามันก็ไม่สามารถเอามาเอามา
สวมใส่ได้
อืม
ใช้ได้แล้วอย่างอ้อมถามว่าลักษณะเด่นมันคืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้าถ้าในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีสเป่า
แล้ว
อืม
ที่เป็นหางขาวหางดำใช่
อ๋อก็คือที่ที่ที่
หาง
ไหมคะ
ห้อย ๆลงมานี้นะคะ
ขาวหางดำ
อ่าก็คือก็คือ
อ่า นี่เรียกสะเปานะคะ
นะคะก็เป็นสเป่าแบบแม่แจ่ม
เออ
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าเรามาดูแล้วอ่ะมันมันดูแล้วมันไม่น่าจะเหมือนกัน
เออ
อ
ใช่ไหม
ไม่เหมือนกันเสียที
า
อ่าก็คืออันนี้อันนี้คือสเปาหางดำเขาบอกว่าสเปาหางดำก็โดยมากนิยมกับในกลุ่มคนผู้ผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้ว่าแบบเออพอใส่สีขาวขึ้นมันก็ดูแบบ
เดียว อ้อ
ดูสว่าง
ดู
ดูสว่าง
ขึ้น
สว่างดูสดใสใช
เหมาะกับวัยรุ่นอีกนิดหนึ่งอะไรอย่าง
อา
่
งี้ ใช่ไหมคะสาว
แล้วก็พี่ก็เห็นว่าว่าสเปาหางดำในแม่แจ่มมีนะแต่ว่ามีน้อยอ่าเพราะว่าความที่มันมองไม่เห็นไงมันมันมัน
ๆ อาค่ะ ก็เลยแบบเหมือนอาจจะไม่ได้รับความนิยม อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ก็หมดความนิยมไปไอ้ไอ้สิ้นรุ่นที่มันสีสดใส
หมดความนิยม ก็เข้ามาแทน
ก็เข้ามาแทนที่
อืม
อ่า
งั้นดิฉันสรุปให้เลยสำหรับทุกคนที่แบบว่า
เอาง่าย
อยากจะรู้
ๆเป็นดูง่าย
เอาง่าย ๆ อยากจะรู้ว่าใช่ผ้าซิ่นตีนจกหรือเปล่า
ๆ
แบบตีนจกแม่แจ่มหรือเปล่า อะไรอย่างงี้นะคะง่ายสุดถามคนขายนะ
อือฮึ
อ๋อ
จบ เอาจริง
ค่ะจริงๆ
ๆ เพราะว่าเราดูแบบไม่มีทางรู้ แต่ว่าเราก็จะรู้แค่ว่าเออ
แล้วก็
แต่ว่า
สวยมาก
ใช
อ่า
เลย อะไรอย่างเงี้ย
่
มีอีกประเด็น ก็คือเรื่อง เรื่องของ สิบหก ลาย อะไรอย่างเงี้ยที่ไต้
อืม
ที่ตอนนี้เขาเขาจดเป็น
อาๆค่ะ ฉันเคยได้ยิน
จดขึ้นทะเบียน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คือ สิบหก ลายเนี่ยจะแบบหายาก แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงกว่าปกติ
สิบหกสิบหกลายเนี่ยที่ว่าหายากเพราะว่ามันเป็น
ใช่ไหมคะ?
หาคนทอ
ความเพียรของ ดูเราลื้อกันแบบว่า
คน หรือ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้สิบหกลายที่ว่ามันมัน
อืม
มันยาก
มันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าสังเกตดูว่ามันต้องเริ่มเริ่มลายใหม่อยู่เรื่อยๆไง
อ
อ๋อก็
เพราะนั้นเนี่ย
า
คือทอไปนิดหนึ่งกับเปลี่ยนลาย
การการเริ่มลายใหม่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องยาก
อ๋
เพราะเพราะว่ามัน
อืม
อเหมือนโครงสร้างไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ต้องเก็บทุกครั้งอ่ามันไม่ใช่ว่ามีมีอุปกรณ์ช่วยเนาะมันแบบ
อุปกรณ์ช่วย
ค่ะ
อิมโพรไวส์สดทีนี้ติถามว่า
มันมีแค่สิบหกลาย
ทำไมต้องสิบหก
แบบ
ไหม
ลายเนาะ
เออ
อา
คือสิบหกลายเนี่ยเข้าใจว่าที่เขาจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
อ๋อ
อ่า ซึ่งซึ่งเป็นลายที่ที่พบ
อ๋อ
เป็นมาตรฐาน
พบได้ทั่วไปลายที่เป็นที่รับรู้
อา
อ่าของคนแม่แจ่มทั่วไป
อืมของคนในชุมชนอะไรอย่างงี้ใช่
อะไรที่
ใช่แ
ไหมคะ
เป็นแบบเป็น
ต่ถามว่าแต่
อา
มาตรฐาน
ถามว่ามันมีลายที่นอกเหนือจากสิบหกลายนี้ไหมมีอันนี้เนี่ยจริงๆลายหลักอะอยู่ในสิบหกลายเนาะแ
มากกว่านี้
อา
ต่ว่าไอ้ตัวตัวสเปาเนี่ยใช่ไหม
ตัวห้อง
ตัวตัวสเปาเนี่ยที่
ตัว
อา
ที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือ
อา
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ได้อยู่ใน
ไม่ได้อยู่ใน สิบ
ไม่ได้อยู่ใน
ใช่
หกลาย
สิบหก ลายเท่าที่ดูตอนนี้เป็นแบบ
หรือ
เป็นผ้าฝ้าย มีไหมไหมคะ?
เป็นผ้าฝ้ายไหมไหมเนี่ย
ผืนนี้เป็นไหมใช่ไหมครับ?
ผืนผืนเมื่อกี้ผืนครูเนี่ยเป็นไหมและยุคนั้นก็จะพบว่า
อ๋อ ดูไม่ออก
อา
ว่าจะพบว่าเออซิ่นไหมเนี่ย
ก็มี
เยอะเยอะ
ผมเคยอ่าน อ่า หนังสือที่พี่นุชเขียน อ่าสมัยก่อนเรื่องผ้าตีนจกแม่แจ่ม
ค่ะ
ที่บอกว่า เมื่อก่อนแม่แจ่มก็มีการเลี้ยงไหม
ค่ะพี่เคยถามแม่อุ้ยที่บ้านยางหลวงแม่
เลี้ยงในพื้นที่อย่างเงี้ยเหรอคะ?
อืม
อุ้ยโก่งเสียชีวิตไปแล้วแม่อุ้ยโก่งบอกว่าสมัยแม่อุ้ยน้อยๆเนี่ยเห็นเห็นแม่ของแม่อุ้ยเนี่ยเลี้ยงอยู่
อื ม
อื
อันนี้ก็เป็นความ
อ่า
ม
รู้อันหนึ่งที่คนทั่วไปเนี่ยรับรู้ว่าแม่แจ่มเนี่ยจะต้องเป็นแต่ฝ้ายเท่านั้น ใช่ไหมครับ
อ่าแต่ไหมก็
แต่จริง ๆ ไหมก็มีก็
อืม
เคยเคยมี
มีการเลี้ยงไหม
เคยมี
อ่าแต่ว่าในยุคที่ที่เราสอบถามคนเฒ่าคนแก่ได้เนี่ยมันเป็นยุคปลายๆแล้วไงที่เหลือแบบไม่กี่คนแล้วที่เลี้ยง
อ๋อ แล้วก็ไม่ได้มีการเลี้ยง
อา
ใช่แล้วเราก็ไม่ได้มีการเลี้ยงแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเลี้ยงเนี่ยก็มีการขายให้คนลัวด้วยนะ
ไหมอะ
อืม
อย่างเนี้ย
อืม
คนลัวอันนี้อันนี้สิ้นลัวแต่อันนี้เป็นสิ้นลัวที่คนเมืองแม่แจ่มอะมาเรียน
อันนี้คือ ซิ่นลั้ว
ทำ
แบบ
อืม
เดี๋ยวเอาไว้จะพามาดู
เนาะ
ลั้วอีก หนึ่ง อีพีไหนไม่รู้แหละ
ลัวอีกหนึ่งอีพี ครั้งแรกเลยที่พี่ให้ชาวบ้านใช้ไหมเนี่ยคือทำงานถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า
อื ม อา อืม
นะคะรุ่นนั้นเราทอซิ่นให้ท่านพระองค์ท่านเนี่ยสิบ สิบเอ็ดผืน
โอ้โ
อื
ค่ะแล้ว
ม
ฮ
ก็ได้ได้ไหมจากกรมหม่อนไหมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่ที่มาช่วยเรื่องการฟื้นฟู
อืม
ตีนจกไหม
มันยากง่ายแตกต่างกันไหมพี่นุช
ไหมเหรอ
ฝ้ายกับไหม
ฝ้ายกับไหม
โอ้ยไหมยากกว่าเยอะมาก
อืม อา
อ๋อนี่คือสาเหตุว่าทำไมเวลาไปซื้อผ้าไหมแล้วแพงกว่าผ้าฝ้าย
ใช่ ทำไมถึงแพง
อ
ถูกไหมคะ?
หนึ่งต้นทุนไหมมันแพงแพงกว่าเยอะกว่าประมาณ
า อา อันนี้อันนี้เข้าเรื่องเลย
อ๋อ
แพ
เนี่ย
อันนี้เข้าเรื่องเลยนะคะ
เอาเรื่องอ๋อเหรอคะส่งเสริมการขายน้อง
เข้าเรื่องขายของ ขายของ
<laughs>
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะถึงช่วงของการขายของแล้วนะคะ
ค่ะใช่ส่งเสริม
<chuckles>
อา ค่ะ
คือคือเริ่มต้นด้วยวัตถุดิบอะมันก็ต้นทุนมันก็สูงกว่าเป็นสิบเท่าอยู่แล้วใช่ไหม
อืม ๆ
อืม
ฝ้ายเนี่ยสมมติว่าเราซื้อร้อยหนึ่งเนี่ยเราซื้อไหมต้องเป็นพัน
อื
อ๋อ ในปริมาณเท่ากัน
ม ๆ
งี้ใช่ไหมคะ
ในใช่ในประมาณเท่า
อืม
อ๋อ
กันอย่างสมมุติว่าเราตีนจก ฝ้ายเนี่ยเราลงทุนอาจจะแค่สามร้อยแต่ตีนจกอะเราต้องลงทุนเส้นไหมประมาณสามพัน
การอย่างร้านวสินเนี่ย ถ้าเป็นฝ้ายก็ หนึ่งหมื่น ถ้าเป็นไหม หนึ่งแสน
ไม่ ไม่
อ๋อ ไม่ ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ไม่ถึงขนาด
แล้วก็ถ้า
อ๋อ
ถ้าดิ้น
นั้น
ไม่ถึง
เงินดิ้นทองก็ก็บวกไป
ก็ก็บวกไป
แพงไปอีก
อีกใช่แล้วก็ถ้าสีธรรมชาติก็
อีกแล้วยิ่ง ก็บวกไป
แพงไป
ยากไป
อีก
อีก
อีกอ่า
เพราะว่าคือต้องบอกว่าความแพงของราคาก็อยู่ที่ความยากของการทำแล้วก็ต้นทุน
เนี่ย ซึ่ง
ใช
ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
่
การทอตีนจก
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยไหม
ย้อมผ้านะครับ
ไหมไม่มีมีแต่ฝ้าย
ไหมไม่ได้ทออา เดี๋ยว
อ๋องั้นแสดง
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าไหมก็ไม่ ไม่ได้แปลว่าจะมีอยู่ตลอด
ไหมเนี่ยก็ตอนนี้เราทำเป็นธนาคารเส้นไหม
อา อา
ซึ่งให้ชาวบ้านกู้ยืมได้
อ๋อ
เอา
โอ้
ในระยะ
ไหม
ดีจัง
สามเดือน
ไปยืมก่อน
เออ ดีจังเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ทอ
ค่ะ
ค่ะก็อาจจะ
ทอ
อืม
ดีกับผู้ผู้เอ่อผู้ประกอบ
ผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการด้วย
การด้วยนะเออก็คือผู้
อย่างเงี้ยเหรอคะ ดีกับผู้บริโภคด้วยค่ะ <chuckles>
บริโภคใช่เพราะว่าเส้นไหมเนี่ยความที่มันแพงเพราะฉะนั้นช่างทอก็จะ
ไม่มีทุน
จะไม่มีทุนไงเราก็อ่าให้ชาวบ้านกู้ยืมได้แล้วก็ขายได้ค่อยเอามา
อืม อืม
งั้นแสดงว่าใครที่เจอซิ่นตีนจกไหม
คืน
ไหม
ก็รีบซื้อไว้เถอะค่ะ
ใช
ใช
เพราะว่ามันจะไม่ได้
่
่
มี มีบ่อย
แล้วหาก
แล้วหาคนทอยากเพราะว่าคือนอกจากทุนสูงเนี่ยเวลาเวลากระบวนการทำอ่ะมันก็ยาก
ยุ่งยาก
แค่จับอ่ะก็ยากกับฝ้ายนะถ้าเส้นเล็กแล้วก็ติดไม้ติดมือใครแบบมือแตกนิดนึงก็ติด
ๆอืม เพราะมันเส้นเล็กเงี้ยเหรอคะ อี พี นี้พี่นุชเอาผ้าเก่ามาให้ชมเยอะมากแต่ว่าทีนี้อยากรู้สักนิดหน่อยว่าทำยังไง
อืม
เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาทุกคนไปชมว่ากระบวนการในการทอกว่าจะออกมาเป็นเส้นกว่าจะทอตีนจกตัวอะไรอย่างเงี้ย
กระบวนการทอ เดี๋ยวให้พี่นุช
อืม
มันยากขนาดไหนนะคะ
ใช่
เพราะว่าดังนั้นเวลาซื้อผ้าซิ่นอะอย่าต่อเลยเนี่ยเห็นไหมเนาะ แล้วเวลาตัวเองไปซื้อต่อมาต่อ <laughs>
<laughs> ต่อ <chuckles> เป็น เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ก็ ก็มีบ้าง แต่ว่า แต่ว่าเรา เราจะมาทำให้เห็นว่า เนี่ย ตอนนี้มัน มันยากจริง ๆ แล้วก็ราคามัน มันก็ reasonable ก็คือมันสมเหตุสมผลแหละใช่ไหม
อืม
อ๋อโอเคนะ
ครับ
ใช่จริงๆอ่ะสำหรับพี่เนี่ยนะคือถึงแม้ละคือเราอ่ะถ้าเราเรานึกถึงว่าถ้าเราทอเองเนี่ยเราก็ไม่อยากขายนะ
คะ
อืม
ราคาที่ที่เขาซื้อขายตอนเนี้ยเพราะว่า
ค่ะ เออเพราะมัน
มันเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเนาะ ค่ะ
อืม
เออ
ใช่
เราก็เลยถ้าเรามีโอกาสหรือว่ามีกำลังที่จะซื้อน่ะช่วยกันอุดหนุนเถอะ
เออ ค่ะก็ช่วยกันอุดหนุนนะคะ
ใช
ใช่แล้วก็
ยิ่ง
่
ช่วงเนี้ยต้องช่วยกัน
รายได้ตรงนี้ก็ ก็ลงไปสู่ชุมชนจริง
ชุมชน
ๆ
โอ้ยดีจังเลย
จริงๆใช่
อืม
อี พี นี้ดูมีสาระมากเลย
ดี
หลังจากที่เราไม่ค่อยมีสาระมาหลาย
<laughs>
อี พี แล้วนะคะ ตอนนี้เริ่ม เริ่มเวียนหัวละ เดี๋ยวขอแบบเสพงาน จริงๆอยากจะแบบนอนอยู่ตรงนี้ แต่เกรงใจผ้าเก่านะคะ เกรงใจพี่นุช
<laughs>
ก็เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปชมกันว่าการทอผ้าเนี่ยต้องมีกรรมวิธีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
ยังไง
อี พี นี้ดูมีความรู้แบบว่ามีความรู้ขึ้นมาเลยนะคะ ขอบคุณพี่นุชมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณคร
นะคะ
สวัสดีค่ะขายดีๆนะคะ
ับขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
อันนี้ขอพี่นุชจำไม่ได้หรอกใช่ไหมคะว่ามีกี่ผืน
<chuckles>